อยู่บ่
แม่เห็นตัวกุ้งนี่สิบ่มีบ่ โอ้ มีกุ้งกาบ โอ้
เอาหลังนี่คือครับ
หลังนี่สวดๆอยู่
สั้นๆน้ำออกเบิ่งอีกจักหน่อย
อ้าย
อุ้ย นี่ครับ
นี่
หลังนี้
เดี๋ยวนี้เป็นตาได้ก้อยอยู่จ้ะ
แม่นครับ คือหลังนี้โอเคอยู่ครับ อ๋อ โถ่ อุ้ย เอาปลาอีหยังคือหลายตัว
กุ้งก้ามกับปลานั่น กุ้งปลากับปลานั่น กะปูกับปลานั่น
เอ้า
นี่
กุ้งก้ามก็มีเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พ้อกันกับแม่กิ๊กในวันที่ 9 ค่ะ 9 มกราคม ปี 66 โอ้ 67 แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพา มายามมุ้งกุ้งเนาะค่ะ มื้อนี้
ครับผม ใส่ไว้แต่วานนี่ครับผม
ใส่ไว้แต่ตอนค่ำ
ตอนใส่ก็บ่ได้ให้เบิ่งนะครับผม มาค่ำแฮงเนาะแม่กิ๊ก
ค่ะ ค่ำๆของเมื่อวานเนาะจ้ะ ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้า ว่าใส่มุ้งเทื่อแรกของปีนี่สิหมานบ่เนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม นี่แหละครับ คือลำโดม เขตตำบลไหคาเด้อครับผม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม ไปครับ ไปดูกันครับผม เอาครับ หลังแรกเป็นจังไดครับ หลังแรกของปี 67 ครับผม ของการใส่ตุ้มกุ้งครับผม น้ำเพิ่งลดลงหน่อยๆหนึ่งครับ ลำโดมครับผม
นี่บ่ต้องอ่ะ
จังหวะนี้เด้อ นี่ครับผม โอ้ เอาดีๆ
อากาศเย็นๆเด้อพี่น้อง อันนั้นก็ยัง
เป็นจังได
นี่อยู่อ่ะ
มีอยู่เนาะ หังบ่หลายปานใดเนาะ เอาพอได้ป่นได้แจ่วอยู่ดอกครับผม
แต่ไม่ใช่กุ้งก้ามนะ กุ้ง
กุ้งฝอยบ่
กุ้งน้อย
อ่ะ กุ้งฝอยก็ดีครับ สะสมเอาครับผมมื้อนี้
เอาใส่เทื่อแรกนี่สิหมานบ่เนาะ
เทื่อแรก มื้อแรก <laughs> ของปี 67 เนาะ
เทื่อแรกสิใส่มุ้งกุ้งเนาะ
แม่นครับ
สองสามมื้อมาหั้นเฮาก็ไปใส่มุ้งปลาเนาะ
แม่นครับ ปลาอีดก็มี กุ้งก็มีอยู่ดอกครับ ปูก็มี เอา หลังแรกก็ได้บ่หลายปานใดครับผม
ยุบหนึ่งเนาะ
ได้ยุบหนึ่ง
เติมกันไป สิบ่ได้ก้อยบ่
ยุบน้อยๆครับผม พี่ไหวเมื่อกี้ โอ้บรรยากาศก็หนาวๆอยู่ดอกครับมื้อนี้
ใช่ละอ้ายกระสอบอะ
พูดนะครับอีกหลังนึงครับผม นี่อีกหลังนึงครับผม ก็ ให้แม่กิ๊กลงไปผู้เดียวครับผม <laughs> ต้มกุ้งนี่ใส่ต้องไข่ข้ามคืนเด้อครับผม ในลำโดมนี่ครับ จักตัวแม่กิ๊ก
หลายตัวอยู่อ้ายหั้งตัวบ่ใหญ่ แต่ก็บ่หลายเท่าปีที่แล้วเดะ มีกุ้งก้ามนำอยู่สอง
น้ำบ่ทันลดแห้งเนาะ
แม่นน้ำยังลึก
น้ำยังเลิกอยู่ครับผม เอามาแม่กิ๊ก
อะมันคือขายน้ำใช่ลูก ทุกอันนี้
บ่ปานใดครับ
อ่ะตัวใหญ่เลยล่ะ
ตัวใหญ่อยู่หั้น
บ่หลายห้าตัว
บ่หลาย เอาดูหลังต่อไปครับผม นี่อีกหลังหนึ่งครับผม เป็นไดน้อหลังนี่ครับ เดี๋ยวพอปนพอแจ่วบ่น้อ โอ้ย
เต้นดองๆแดงๆ
หลังเต้นดองๆแดงๆหน่อยๆครับผมเอาเมื่อกี้มา
โอ้โอ้เซ่เซ่
นี่ครับผม
มีปูด้วยหนึ่งตัว กุ้ง สี่ห้าตัว หลายหลังแล้วบ่ทันทั่วก้นติบอยู่ โอ้ยอ้ายใส่เบิดก่อนแหน่จะฟ้าวหลาย
อีกหลังหนึ่งครับผม หลังนี้เป็นไดเมื่อกี้ <laughs> เงียบอีกบ่
จากเนาะ ห้ามนั่นจะอยู่ทั้ง
โอ้เอาหลังนี้มีแน่อยู่ครับหลังนี้
เต้นแน่อยู่เด้อล่ะ หลายกว่าหมู่อยู่หลัง
หลายอยู่ครับ เอาส่งสิได้ป่นได้แจ่วแล้วล่ะครับบัดนี้ สองสามหลังมาหันบ่คือปานใด
โอ้ยสั่นยากกว่าปลาเด้อ เพราะว่ากุ้งเพิ่นมีหนวด เดี๋ยวลูก อันตุ่มแบบใหม่นะเนาะอ้ายเนาะ
มันกว้างเนาะ
ปากกว้างๆ ปากกว้างๆมาแต่เทจาก
เอางามแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวก็ ตำแจ่วล่ะ <laughs> บ่ทันได้พอก้อย
อ๋อยังหลายหลังอยู่อ้าย
ยังหลายหลังอยู่เนาะรุ่นต่อไปครับผม
จ้ะ หากินต้องได้กินแหม ใช่ล่ะ หน่อยอีหลีนี่ หาหมองเปิดกันเนี่ย
น้ำเลิกอยู่ครับโดม น้ำยังบ่ทันลดหลายปานใดครับผม
น้ำยังหลายกว่าทุกปีเนาะ
แม่นทุกปีจะมาจะน้ำจะบ่ไหลวังนะครับจะขาดวังเลย
ลงมาใส่น้ำหน่อยกว่านี้นะ
เป็นไงตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ครับผม
มีหลายอยู่ตัวหลาย
หลายเติบอยู่แต่ก็บ่ค่อยเห็นดอกครับกุ้งเพิ่นโตบ่
หลายโตอยู่
ใหญ่ปานใด เนาะ
ค่ะ
นั่นนะครับ อยู่ค่อนๆก้นพุ่นครับ
เบิ่งตอนที่
ไหนเปาะหนึ่ง เอางามอยู่ครับกุ้งตัว
กุ้งโดม
กุ้งโดมนี่ออกตัวบ่ใสแห้งเท่ากุ้งอันนั้นเนาะ
ต
บ่ขาว
ัวไม่ขาวตัวดำๆกุ้งหินกุ้งห้วย
ตัวดำกุ้งโดมกุ้งหินนะครับ
ถ้าเวลาเขาขัวมันสีเหลืองเลยเนาะ
แม่น
ถ้ากุ้งสาตัวขาวๆขาวของไปเนาะ
ปลาหยังปลากระป๋อง ปล่อยเพิ่นซะ เพิ่นนี่กลางหลาย เอาหลุดหลังต่อไปอีกครับผมเอาเหลือตัวหนึ่งบ่
แล้วตัว
เอาหลังนั้นเป็นไดเนาะครับ เป็นจั่งใด
ไม่รู้
คือบ่ปอลอกปอกแปกบ่อ้าย มีอยู่ 10กว่าตัว
มาลอกปอกแป๊กอยู่ มาลอกปอกแป๊กอยู่ไอ้
<laughs> มีอยู่10ตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยหลายตัวอยู่เดะหั้นตัวบ่ใหญ่แรง เฮ็ดล่ะ
กุ้งยังหนาว
ตอมกันแล้ว
กุ้งยังหนาวบ่
จังว่า
อัน
บ่น้ำยังหลาย
หลังละยุบหน่อยนึง
หลังละยุบหน่อยหนึ่งเอาหล่นก้อยหนึ่งครับผมอันนี้ก้อยน้อยๆ กะเหลือหลายหลังอยู่ดอกครับลุ้นนำกันไปครับผม
พอดี ยำโคโยตี้เนาะ
ใช่ปิดไว้ หลังบ่ถืกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผมหลังบ่ถืกพอโตก็มีครับ เอาตั้งแต่หลังที่ถืกเล็กๆน้อยๆ <laughs> โอ้มื้อนี้ทรงบ่หมานปานใดเด้อครับ แต่ก็เหลือหลายหลังอยู่ครับลุ้นนำกันไปอีกคือเก่าครับ ในหลัง
ไม่รู้ค่ะ โอ
โอ้
้
คืออยู่เนาะหลังนี่
ไข่อยู่เด้อหลายหลังหลายตู
นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้
เห็นดูหลาย
นี่ครับเต้นน้องแนงน้องแนงอยู่นี่แหละครับ
มันก็ติ่น ต้องแดงแดงหลายเติบเลยเนาะ
เอ้าคืออยู่ หลังนี่ครับผม
คือกระโมงละหลังนี่
คือกว่าหมู่ มันหมากอิหยังอยู่ในนั้น
บักเดือ
บักเดือ โอ้ ลงโคบอยู่หลังนี่ครับผม ที่คือๆ ครับผม นี่นะครับกุ้ง
สิได้ก้อย
โอ้
สิได้ก้อยย้อนหลังเลยล่ะ ว่าอ้ายสิเอาบักเดือออก
<laughs> เอาคือนะครับ เอาสะสมหลังเล็กๆ น้อยๆ ไปครับวันนี้ นี่อีกหนึ่งหลังครับผม
เออ เห็นตัวกุ้งนี่ล่ะ
เห็นอยู่บ่
แม่เห็นตัวกุ้งนี่สิบ่มีบ่ โอ้ มีกุ้งกล้าม โอ้
เอาหลังนี่คือครับ
หลังนี่สวดๆ อยู่
สั่นๆ น้ำออกเบิ่ง แม่กิ๊กน้อยสิเบิ่ง
ว้า อ้าย หลายอยู่ พุ่น
อุ้ย
สวดๆ เลย
นี่ครับ
นี่คันแบบนี้เป็นตาได้ก้อยอยู่จ้ะ
หลังนี้ แม่นครับ ถ้าคือหลังนี้โอเคอยู่ครับ ป๊าดโธ่
นอกตุ้มก็มี
ก่อนครับ โอ้ ได้ก้อยอยู่ครับมื้อนี้
จะเป็นแบบซิปนะ เราให้โต้นๆ นะ
เออ ไป การหาอยู่หากินครับผม บางมื้อก็หมาน บางมื้อก็บ่หมานครับผม ก็แล้วแต่สถานที่นำครับผม หม่องมีปลา หม่องบ่มีปลา หม่องมีกุ้ง บ่มีกุ้งครับผม ชึบชึบ ถือว่าอ่อนโตนอยู่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่าหลายครับหลังนี่
หลายกว่าหมู่บ่
แม่น
แต่ว่ามันเป็นแบบซิปเนาะ เฮาก็ได้จกเนาะ
แม่นครับ
นี่
นี่ครับ กุ้งกล้ามก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ เข้าท่าครับ เอาได้ก้อยใหญ่เติบแล้วครับ
ก้อยแล้วทีนี้เราคนติ๊กแล้วจ้ะ
ไป หลังต่อไปอีกคือเก่าครับผม
แม่น้ำไหลเป็นจังไดเนาะ
น้ำไหลแน่อยู่เนาะ มีบ่เนาะครับพี่น้อง
หลังหันน้ำบ่ไหลได้อ้าย มันติดใส่ไว้หม่องเตะ
ๆ เนาะ น้ำยกขึ้นสั้นข้างนอก ที่สั้นข้างเทิง โอ้ อีปูบัดนี้เต็มเลยครับ
ปู
ปูแล่หยาบๆ อยู่ <laughs> ปูหินครับผม ปูหินก็ดีครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ทอดกรอบๆ สุดยอดแล้วครับเมื่อคืน กับข้าวครับเมื่อคืน ทอดปูหิน โอ้ พูนเมื่อกี้ไปพูนเลยพูน อันนี้ปะ
น่ะ สิคือกันตัวน่ะ
10บ่
ได้
เดี๋ยวเราค่อยเก็บออกใบไม้ ใบไม้เข้าหลายเนาะบ่ได้ปูพู้นนะครับ
พู้นน่ะ
<laughs> ปูหิน
ปูแตกเหยาะๆเลยเนาะ
แม่นครับ
เป็น10กว่าพู้นปู
เพิ่นเข้าไปกินกุ้งนำบ่จักเพิ่น
กินทุกอย่างอะ
เก็บใบไม้ออกครับ ปิด ครับ หลังนี้ใกล้ๆน้ำไหล คือบ่ ผมจะได้ปนต่อกันอีกบ่
อู้ อิหยังล่ะอ้ายอู้กุ้งกล้ามใหญ่
โอ้เพิ่น มีอุ้ยกุ้งกล้ามใหญ่
โอ้เอาไปใส่ทางข้างอ่ะ
โอ้ยแต่กุ้งกล้ามครับ
อู้แต่กุ้งกล้ามใหญ่
มีปลานำ
ใกล้หินเด้อล่ะอ้าย โอ้ตัวใหญ่
ปลาทำไงครับ
ไฟขี้เหนียวไฟขี้เหนียวหลายแฮงอุ้ยคือตัวใหญ่เลยอ้าย
กุ้งกล้ามเนาะเห็นอยู่
เห็นอยู่บ่ จ้ะ
นี่ครับ
ปลาอิหยังนั่น
ปลากระโทง
ปลาปากแหลม แบบไหนเนี่ย
แบบ10อ่ะ
ไม่ใช่
เอา โอ้กุ้งกล้าม
พู้นน่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
นึกว่าสิบ่ได้กุ้งกล้ามเนาะมันได้อยู่
กุ้งกล้าม
พี่ค่ะพี่น้อง อุ้ยหลายตู้เลย จ้ะ
กุ้งกล้ามเนาะโอ้ยตัวใหญ่ๆครับผม
<laughs>
เอาสุดยอดแล้วครับวันนี้
อันนี้กระปู
สุดยอดครับพี่กิ๊ก หารุ่นหลังต่อไปอีกคือเก่าครับผม คือไปเห็นกุ้งลอยเด้เมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นกุ้งลอย
เห็นตัวหนึ่ง
เห็นตัวหนึ่ง
<laughs> เห็นตัวหนึ่ง อาจจะมีเพิ่นนั่นบ่ฮู้แหล้ว โอ้มีอยู่ครั้บ
โอ ทั้งกุ้งทั้งปู
มีอยู่ครับ
แต่กับบ่ทอหลังมาหา
เนาะ ไปขึ้นไปเทิงพู้นแหละ ใบไผ่เนาะ
ส่ง
เอารวมกันไปก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
หลายอยู่ ใส่ไว้ปลายไม้ อันนี้จะมีไหม
อ้าว มีอยู่ครับ
นี่จ้ะ
พุ่นไปพุ่นเลยเมื่อกี้
ต่อเนาะ
แม่น
ก็หลายเติบอยู่เด้
เพิ่นตัวใสเนาะเนี่ย มึงอยาก
ไม่ใช่กุ้งก้ามค่ะ กุ้งฝอย
เอา สีคือแน่เนาะ งามนะครับมัน
กินบ่เบิดดอกอ้าย เออ โดน โดน
คือบ่
ห่วย
หลังนี้บ่มีพอโตพี่น้อง เป็นไปได้จังใด <laughs> เอ้า เก็บตุ้มไว้ บ่มีเลยครับ เอา รุ่นหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายนี่น้ำเลิกแฮงครับ ใส่ไกลๆ ต่อครับผม
เอาเป็นใส่เทิงๆ
หลังสุดท้าย อุ้ย เอาปลาอีหยังคือหลายตัวแท้
กุ้งก้ามกับปลานั่น ทั้งปลากับปลานั่น กะปูกับปลานั่น หลังสุดท้าย
เอ้า หลังสุดท้าย
ไข่อยู่ <laughs> เมื่อกี้ว่าสิบ่มีพอโต
เนาะ เอาขึ้นไปทางโคกเด้อครับ
น้ำบ่
หลังสุดท้าย ถืกหลายอย่างแฮงครับ อุ่นๆ โตนอยู่ครับ เทิงปลา เทิงกุ้ง เทิงปู เอ้า หลังสุดท้ายมาอยู่ครับ
อันกุ้งก้ามเด้อ้าย
กุ้งก้ามบ่
แม่น
กุ้งก้ามตัวใหญ่
นี่เห็นบ่ ตัวใหญ่
เอาออกมาจังสิเห็น
คนเดี กุ้งก้าม ปู ปลา ปีนี้บ่ทันได้กินก้อยกุ้งบ่เทื่อเนาะ กำลัง นี่ค่ะ หลังว่าหัน หลังสุดท้ายนะ นี่ ก้ามกุ้งตัวใหญ่ๆ
ถือว่าหมานอยู่ครับ อ๋อครับผม สรุปผลงานเลยครับผม ยามตุ้มกุ้งมื้อนี้หมานส่ำใดครับผม การหาอยู่หากินครับผม หลังจากที่ใส่ปลาเมื่อวานนี้ เลยมาใส่กุ้งมื้อนี้ครับผม
คืออยากกินก้อยกุ้งหน่อยเนาะ
แม่นครับ
หาอยู่หากินบ้านนอกบ้านนาเฮาก็พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง หมานมีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่จ้ะ บางหลังก็ถืกหน่อย บางหลังก็ถืกหลายจ้ะ
บางหลังก็บ่ถืกเลย
บางหลังบ่ถืกเลยก็มีจ้ะ เป็นปกติเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง มาหลายเติบอยู่จ้ะ มีแต่ตัวงามจ้ะพี่น้อง จ้ะ ทั้งกุ้งทั้งปูเนาะ
แม่นครับ
ทั้งปลาก็มีจ้ะ
นี่ครับ อาจสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อครับ
เพราะว่ายังเช้าอยู่เนาะ
แม่นครับ ยังเช้าแฮงอยู่ครับ เพราะว่ายามกุ้งนี่ก็ต้องมาแต่เช้าๆอีหลีเนาะครับผม
จ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง วันที่ 9 มกราคม ปี 67 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กค่ะ ยามมุงกุ้งจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานสุดยอดอยู่จ้า กินบ่เบิดดอกจ้าพี่น้อง เฮ็ดได้ทั้งหลายเมนู ทั้งก้อย ทั้งขั่ว ทั้งทอด ได้เลยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันในมื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม
สะออนตัวใหญ่ๆ
ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม มันมืดครับผม
สะออนกุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งกล้ามพี่น้อง อันเนี้ย
กุ้งตัวสวยๆครับผม
จ้ะ
กลับบ้านครับผม